ตำนานเช้านี้ เรื่องคำสาปปู่โสมเฝ้าทรัพย์ อาถรรพ์โบราณ หรือโศกนาฏกรรมที่ถูกซ่อนใต้กรุสมบัติ ถ้าคุณเจอขุมสมบัติมูลค่ามหาศาลวางอยู่ตรงหน้า คุณจะกล้าหยิบมันขึ้นมาไหมคะ แม้ว่าจะมีเสียงกระซิบเตือนอยู่ข้างหูว่า ทุกชิ้นที่คุณแตะต้อง อาจต้องแลกมาด้วยลมหายใจของคนที่คุณรัก หรือแม้กระทั่งชีวิตของคุณเอง นี่คือเรื่องเล่าขานของคำสาปโบราณที่ผูกติดอยู่กับแผ่นดินไทย ตำนานของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ดวงวิญญาณผู้พิทักษ์ หรือนักโทษที่ถูกจองจำด้วยสัจจะวาจาไปตลอดกาล ย้อนกลับไปในคืนที่กรุงศรีอยุธยาล่มสลาย ท่ามกลางเปลวไฟและเสียงกรีดร้อง เหล่าขุนนางและผู้จงรักภักดีได้นำสมบัติของแผ่นดินไปซ่อนไว้ ฝังลึกลงไปใต้พื้นดิน ใต้รากไม้ใหญ่ หรือในเจดีย์รกร้าง เพื่อรอวันที่จะกลับมากอบกู้ แต่การรอคอยนั้นยาวนานกว่าชีวิตของคนหนึ่งคน พวกเขาจึงต้องฝากหน้าที่พิทักษ์สมบัติล้ำค่านี้ไว้กับบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ นั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ดวงวิญญาณของข้าราชบริพารผู้ซื่อสัตย์ที่ได้รับบัญชาให้เฝ้ากรุสมบัติ ห้ามมิให้ผู้ใดที่ไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริง ได้ครอบครองมันไป เรื่องราวของผู้ที่บังอาจลองดีกับคำสาปถูกเล่าต่อกันมานับไม่ถ้วน หลายคนเริ่มต้นด้วยความโลภเมื่อขุดพบไหโบราณที่เต็มไปด้วยทองคำและอัญมณี ชีวิตของพวกเขาก็เหมือนจะเปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืน แต่ไม่นานความมั่งคั่งนั้นก็ถูกแทนที่ด้วยความวิบัติ เริ่มจากเสียงแปลกๆในตอนกลางคืน การปรากฏตัวของชายชราในชุดโบราณที่มายืนจ้องมองด้วยแววตาว่างเปล่า คนในครอบครัวเริ่มล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ กิจการที่รุ่งเรืองกลับพังทลายลง จนสุดท้ายบางคนก็จบชีวิตลงอย่างปริศนา ทิ้งไว้เพียงสมบัติที่เปื้อนคำสาป ว่ากันว่านั่นคือการทวงคืนของปู่โสม วิญญาณที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยหน้าที่ ทุกครั้งที่มีคนนำสมบัติออกไป ท่านจะตามทวงคืน ไม่ใช่เพื่อตัวท่านเอง แต่เพื่อทำตามสัจจะวาจาที่ให้ไว้กับแผ่นดิน จนกว่าเจ้าของที่แท้จริงจะกลับมา แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลอยๆนะคะ ทุกวันนี้ในพื้นที่เก่าแก่ โดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยังคงมีชาวบ้านหลายคนเชื่อเรื่องนี้อย่างสนิทใจ มีการขุดพบเศษเครื่องถ้วยชามโบราณ หรือเหรียญเงินสมัยเก่าอยู่บ่อยครั้ง แต่คนในพื้นที่ส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่ยุ่งเกี่ยว หรือหากจำเป็นก็จะทำพิธีบวงสรวง ขอขมาต่อดวงวิญญาณผู้พิทักษ์เสียก่อน หลายเรื่องราวถูกบันทึกไว้ในหน้าข่าวหนังสือพิมพ์สมัยก่อน เกี่ยวกับครอบครัวที่ร่ำรวยขึ้นอย่างผิดปกติ แล้วก็พบกับจุดจบที่น่าเศร้า ร่องรอยเหล่านี้คือสิ่งที่ตอกย้ำว่า ตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ อาจมีรากฐานมาจากความจริงที่น่าสะพรึงกลัวกว่าที่เราคิด แต่เคยมีใครมองในอีกมุมหนึ่งไหมคะ ว่าลึกลงไปใต้คำสาปอาถรรพ์อาจเป็นเรื่องราวของโศกนาฏกรรมที่น่าเวทนา ลองจินตนาการถึงชายคนหนึ่ง ที่รักและภักดีต่อแผ่นดินยิ่งกว่าชีวิต ในวาระสุดท้าย เขาไม่ได้หนีเอาตัวรอด แต่เลือกที่จะอยู่เฝ้าสมบัติของชาติ พร้อมกับคำสาปที่ผูกมัดดวงวิญญาณของเขาไว้ บางที ปู่โสมอาจไม่ใช่ดวงวิญญาณที่คอยสาปแช่ง แต่เป็นเสียงกระซิบสุดท้ายของผู้พิทักษ์ที่พยายามเตือนเราว่าสมบัติบางอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายสูงเกินไป บางทีคำสาปที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ดวงวิญญาณ แต่เป็นความโลภที่อยู่ในใจของเราเอง สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์จะเป็นอาถรรพ์ศักดิ์สิทธิ์ หรือเป็นเพียงภาพสะท้อนของโศกนาฏกรรมในประวัติศาสตร์ ก็ไม่มีใครให้คำตอบที่แท้จริงได้ ทุกวันนี้เชื่อกันว่า สมบัติแห่งกรุงศรีอยุธยาอีกมากมาย ยังคงหลับใหลอยู่ใต้ผืนดินทั่วประเทศ รอคอยการค้นพบ แล้วถ้าคืนนี้คุณฝันว่ามีชายชราชุดขาวมาชี้จุดที่ซ่อนขุมสมบัติ คุณจะทำอย่างไร
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าคุณเชื่อว่าบางตำนานอาจเป็นเรื่องจริง ขอบคุณค่ะ